สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับเช้ามาเขาทําความดีกันทําบุญกันตอนเช้าปาแตนใส่บาตรแต่หนุ่มน้อยหน้ามนผลหน้าจุดๆ,ๆตื่นมาก็มานั่งด่า นั่งว่าเขาหาว่าลุงกับป้าเอายูทูบเบอร์เข้ามาคือตื่นเช้ามานะ่ะคุณไม่มีจิตที่เมตตาเลยเช้ามาคุณก็มานั่งมาว่าตูตาชานบ้างนะ่ยยังทำความดีเลยนะตาชานยังทำความดีที่ช่วยพระบิณฑบาทตอนเช้าไม่ว่าตื่นเช้ามาก็มานั่งลุงกับป้าว่าเปิด โอกาสให้กับยูทูบเบอร์เข้ามามันยังไปว่าลุงว่าป้าอีกจิตใจมันตื่นเช้ามานะ่ะไม่มีที่จะใส่บาตรท,ทาบุญเช้านั่งด่าลุงป้าเช้าเย็นมันไม่ได้มีประโยชน์เลยนะครับบอกจะบอก FC ไว้ให้คนประเภทนี้นะครับที่ประกาศว่าตัวเองจบปริญญาเป็นครูคนเป็นคร,คนนครูคนเป็นแม่พิมพ์ แห่งชาติเขาไม่มานั่งว่าใครแบบนี้เขาไม่มาทำให้ครอบครัวแตกแยกแบบนี้นี่คุณแบบว่าทั้งพ่อตัวเองว่าพี่สาวตัวเองเพื่อหาเงินเข้ากระเป๋าเพื่อหาเงินสร้างบ้านเหรอครับนี่เหรอ fc ทุกคนตาสว่างได้แล้วนะครับดูตาชานสิดูคุณตาเช้ามาน่ะก็มานั่งช่วยพระ พุทธศาสนาช่วยพระบิณฑบาตได้บุญด้วยไม่ใช่หนุ่มน้อยหน้ามนคนหน้าจุดจุดเช้ามากูต้องด่าละกูต้องฟาดละเพื่ออะไรก็เพื่อเงินนะเงินน่ะสิครับเงินตัวเดียวเงินมันสามารถทำให้คนตาบอดได้เง,นนดดดดเงินทำให้หนุ่มน้อยหน้ามนคนหน้าจุดจุดด่าพ่อเงินทำให้หนุ่มน้อยหน้ามนคนจุดๆุด ดาพี่สาวความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับแหม้พวกคุณน,นี่สนุกปากนะหนุ่มน้อยหน้ามนขนหน้าจุดๆ,ๆุวันนี้ออกมาก็พูดให้ถึง FC เข้าใจว่าผมกับลุงพลเมื่อกี้ก็คุยกันทักทายกันสารทุกสุขดิบ คุยกันตลอดเวลาผมเคลียร์งานวันตรุษจีนวันวันนี้วันตรุษจีนก็ไม่อยากจะด่าอะไรมากมายเดี๋ยวจิตตกพวกนั้นนะเพราะฉะนั้นผมไม่ได้ให้ค่าอยู่แล้วแต่บางครั้งคุณควรอยู่ในขอบเขตบ้างนะครับหนุ่มน้อยหน้ามนคือจะให้ผมพูดกี่รอบผม ทำทุกอย่างทำอาชีพสุจริตมันไปหนักหัวกระบาลใครกูถามหน่อยผมทำธุรกิจโลจิสติกขนส่งผมทำรับจำนองที่ดินมึงไม่เอามาลงผมทำขายข้าวขาหมูผมทำธุรกิจขายเสื้อผ้าที่แพลทินัมมึงไม่เอามาลงล่ะทำไมมึงต้องการเอาที่ขายข้าวขาหมู เพื่อที่มันจะดิสเครดิตถามหน่อยการขายเข้าขาหมูมันไปหนักหัวใครผมอยากถามหน่อยพวกมึงไม่ต้องถึงมือผมหรอกถึงมือมาดามพอนะ่ะถึงมือปู่มุนีพอพวกมึงอ,อย่าไปให้ค่าผมถามหน่อยว่าผมทำธุรกิจรับจำนองที่ดิน แบบถูกต้องตามกฎหมายทำไมคุณไม่เอามาเล่นไม่เอามาห้อยผมทำโลจิสติกขนส่งมีรถ10กว่าคัน20กว่าคันคุณมึงนะ่ะไม่เอามาลงกูขายของแฟนกูเปิดร้านที่แพทนินัมให้ลูกน้องขายที่แพทนินัมค่าที่เดือนละแสนสอง ทำไมมึงแม่เามาลงแต่เสือกเอากูยืนขายข้าวขาหมูมาลงความคืบหน้าล่าสุดของลุกพลจากทางช่องมนโอมได้พูดไว้ดังนี้ครับจากนอนนาไปอยู่ในรถกระบะมันมีจริงๆบอกเลยว่าความอดทนอดกลั้นคนเรามันมีอย่าคิดว่าตัวเองเป็นเด็กแล้วผู้ใหญ่จะทำอะไรเราไม่ได้หยุดเถอะ ทำอะไรให้มันรู้จักพอเป็นเด็กเป็นเล็กถ้ามีสามัญสำนึกความเป็นคนที่ทนมาเป็นเดือนแล้วกับพฤติกรรมยอดแย่บอกตรงๆว่ายอดแย่รู้จักทำมาหากินอะไรที่สังคมเขายอมรับหน่อยไม่ใช่เรียกแต่คนเข้ามาดูให้เข้ามาดูเรื่องอะไรไร้สาระพูดแต่เรื่องเดิมๆ ไม่อับอายคนอื่นก็อับอายเรื่องชื่อเสียงวงตระกูลตัวเองหน่อยอยากได้มากหรือเงินหนะเงินที่ได้จากการไปว่าคนอื่นเขาเห็นเขานิ่งเห็นเขาไม่พูดเอาใหญ่ลุงกับป้าอยู่บ้านอยู่กับยูทูบเบอร์ไม่เคยไปร่ารานใครก่อนพ่อบุพการีผู้ให้กำเนิดเขาน้ำตาตก ร้องไห้กับการกระทําของลูกอันนี้ไม่ได้ว่าใครจะรับก็รับไปแต่มันควรจะหยุดได้แล้วควรจะหยุดได้หรือ,อยังบ้านไม่ได้ไกลกันนะถ้าแน่จริงนะ่ะถ้าเอาเขาข้อกฎหมายถ้าแน่จริงนะ่ะเป็นลูกผู้ชายจริงเอ่ยชื่อจริงนามสกุลจริง ให้มันเข้าข้อกฎหมายกันไปเลยไม่ต้องทำเป็นทีเล่นทีจริงลุงกับป้านิ่งมานานแล้วสวดอิติปิโสสวดพาหุงมหาจากักรพัทสวดชิน,นาปัญชรสวดเกือบจะทุกบทแล้วบทอะไรที่สวดไม่ได้ก็จะพยายามสวดแต่สิ่งที่ทำอยู่ทุกวันนี้เพราะอ,อะไรเพราะไม่อยากให้ครอบครัวเกิดการแตกแยก ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของคุณวีระลงสมบุญได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับทุกอย่างสงบเหลือแค่มีฝ่ายดิน้นตอนนี้การนำเรื่องเวลาหายตัวของเด็กได้รับการสารต่ออย่างละเอียดยิบมีหลักฐานยืนยันหลายส่วนตรงกันจะไม่ตรงก็แค่เวลาของตำรวจที่กำหนดไว้9นากานาทีถึง10นาฬกา ซึ่งไม่มีผลอะไรเพราะชาวบ้านพื้นที่รวมทั้งฝ่ายแม่เด็กก็ยึดตามเวลาก่อน9้าโมงเชา้าดังนั้นคดีก็ต้องจบเพียงลุงพลมาอุ้มหลานซึ่งแน่ชัดว่าลุงไม่ได้มาจริงๆเมื่อจบอยู่ตรงนี้เรื่องอื่นๆเช่นเส้นผมป้าย่อมไม่ลอยไปตกพอดีเป๊ะบนเขา ข้างร่างเด็กแถมมีตำรวจตาดีมองเห็นการเน้นหลักเรื่องเวลาหายของเด็กทำให้อีกฝ่ายจมอยู่ในพิรุธ6-7ถคนแบบพูดไม่ออกการทำงานของทนายใหม่กับมาดามที่ล้วงข้อมูลลับของฝ่ายนี้ได้หมดรวมทั้งภาพเจ้าหน้าที่ร่วมบนเขาในนิทานในซอ และยูทูบเบอร์ฝ่ายลุงหลายคนที่ช่วยกันพูดเรื่องนี้ถึงกับทำให้อีกฝ่ายร้อนตัวมากแต่ไม่กล้ามาพูดต่อปากต่อคำได้แ,แต่แอบเต้นไม่ให้คนเห็นถาว่ามีเด็กชายต่อเต่าคนหนึ่งออกมาออกอาการจึงกรบเกลื่อนด้วยการพูดเรื่องส่วนตัวในอดีตของลุงพล แต่ไม่มีอะไรสำคัญเลยเพราะคนเราทุกคนมีเรื่องลับในอดีตทุกคนซึ่งเป็นเรื่องปกติมากเด็กชายต่อเต่ายังอัดคลิปเสียงและเรื่องส่วนตัวของพ่อแม่ตัวเองมาวิจารณ์ซึ่งไม่มีลูกคนใดทํากับพ่อแม่แบบนี้แต่กลับมีผู้คนรวมทั้งตำรวจไปสรรเสริญเย็นยอ เด็กชายต่อ,ตอว่าทําดีก็แปลกดีการหนีไม่ออกของฝ่ายนี้จําต้องเงียบรอเวลาติดคุกเมื่อวันนั้นมาถึงส่วนลิ่วล้อยูทูบเบอร์อ YouTuber, คนที่กลับหลังหันไปหนุนเด็กชายต่อเต่าก็รู้ตัวดีว่าว่าคิดผิดกลับตัวไม่ทันแต่ยังพยายามหาเรื่องไร้สาระเอามาตีลุงป้า ขอยืมคำหมดคำสีว้าจึงต้องพูดข้างๆคู่ๆด่าลุงไปวันๆแต่แต่ละคนน่ะใบหน้าจ๋อยดูหมดราศีลงนี่แหละไปเข้าข้างฝ่ายกล่าวหาคนดีคือลุงป้าว่าทําผิดแม้ตอนนี้รู้ตัวแต่ยังดันทุรังตำหนิลุงป้า พลอยทำให้ตัวเองพากันหมองลงทุกวันสวัสดีครับวีระหลงสมบุญ